และต่อมาผมอยากจะขอแสดงความไว้อาลัยต่อพลทหารเกณฑ์ศิริวัฒน์และพลทหารอีกมากมายนะครับที่ต้องเสียชีวิตจากวัฒนธรรมการใช้ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในค่ายทหารของกองทัพไทยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยข้อมูลที่ได้สืบค้นมานะครับได้พบว่าในรอบ สิบห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีทหารเกณฑ์ถูกซ้อมทรมานเสียชีวิตถึง ยี่สิบสอง นายพลทหารศิริวัฒน์ถูกฝึกในสังกัดกรมสารวัตรทหารโดยการฝึกถือว่าหนักในวันที่เกิดเหตุเนี่ยมีการสั่งวิ่งหลายรอบพลทหารศิริวัฒน์ก็มีท่าทีไม่ไหวหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมและสุดท้ายเนี่ยก็ล้มวูบลงไปที่ขาครูฝึกจากนั้นเนี่ยครูฝึกก็ได้เตะที่ขาและซี่โครงด้วยรองเท้าคอมแบทและตบหน้าอีกครั้งหนึ่งเพราะมองว่าการที่พลทหารศิริวัฒน์ล้มลงไปเนี่ยเป็นการสำออยพอไม่เพื่อนพลทหารอุ้มไปตากแดดหน้าเสาธงนะครับไปนอนตากแดดอยู่ที่หน้าเสาธงท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดโดยไม่มีการปฐมพยาบาลผ่านไปจนถึงเวลาหกโมงเย็นเพื่อนของพลทหารศิริวัฒน์จึงได้เข้าไปตรวจสอบนะครับได้ยินเสียงร้องครางเบาๆถึงพาพลทหารศิริวัฒน์เนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลศิริกิติ์โดยไปพร้อมกับเพื่อนพลทหารสองนายครูฝึกแล้วก็พลขับและพลทหารศิริวัฒน์เองก็ได้เสียชีวิตลงระหว่างทางนะฮะผมจึงอยากใช้พื้นที่สภาอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับในการตั้งคำถามไปยังท่านรัฐมนตรีช่วยกลาโหมกองทัพและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องว่าข้อแรกนะครับกระทรวงกลาโหมมีแผนหรือแนวทางในการดำเนินต่อเหตุการณ์การเสียชีวิตของพลทหารศิริวัฒน์ใจดีอย่างไรและได้ดำเนินการไปแล้วอย่างไรบ้างข้อที่สองกระทรวงกลาโหมมีมาตรการและแนวทางในการปฏิบัติอย่างไรไม่ให้มีทหารเกณฑ์เสียชีวิตจากการฝึกในการรับราชการทหารอีกและข้อที่สามครับกระทรวงกลาโหมมีแผนหรือแนวทางในการเยียวยาแก่ครอบครัวทหารเกณฑ์ผู้เสียชีวิตในระหว่างรับราชการทหารอย่างไรรวมทั้งใช้งบประมาณจากส่วนไหนในการเยียวยาตรงนี้ครับ